โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod ดาบนะครับ ก็เป็นดาบที่มีหลายสีหลายสันมากครับ โอเคครับ ก็นี่เป็นดาบไฟ ดาบลม ดาบดิน ดาบน้ำนะครับ ก็มีหลายแบบครับ ก็มีหลายแบบให้เลือก ก็จะใช้แบบไหนก็ว่ากันครับ แต่ละอย่างก็มีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างไฟก็อาจจะพ่นลาวงลาวาพุ่งขึ้นนะครับ ลมก็จับทุ่มอะไรแบบลอยได้อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีทั้งหมดกี่อันวะ แปดอันครับ ก็ใช่ไหม แปดอันเนาะ โอเคครับ ก็มีทั้งหมดแปดอันนะครับ ก็ความสามารถไม่เหมือนกัน โอเค ไปดูอย่างแรกเลย เดี๋ยวเตรียมนี้ก่อน โอเค อย่างเช่น มา มาถึงอันแรกครับ ไฟ ไฟ ไฟสวอตใช่ป่ะ โอเคครับ ก็มา เดี๋ยวเราจะลองวางพิกซอมบี้แล้วกัน โอเค มาทดสอบดาบแรกครับ นี่ครับ มันจะมีปุ่มให้กดนะครับ กดไป ฟึบ แบบนี้ครับ นี่ ดาบนี้ก็คือปล่อยพลังคลื่นเต่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ปล่อยพลังคลื่นเต่า ถุย โอเคครับ อ่ะ ก็นี่ครับ กดค้างไว้ แบบนี้ครับ เนี่ย มันก็จะปล่อยไฟ รัศมีเท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่ก็โดนเกือบหมด แต่มันตายยากชิป ไม่รู้เป็นไร โอเคครับ แหลกอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ดาบนี้วิธีการคราฟก็คือเอาสติ๊กนะครับ แล้วก็กับลาวาสอง เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอาอะไรวะ เอาอะไรวะที่ไฟแช็กอะ เออ สติ๊กหนึ่งอัน แล้วก็ไฟแช็กสองครับ ก็จะได้เป็นดาบแรกครับ โอเค อันนี้ก็ต่อไปนี่ครับ ลาวาสวอตนะครับ ก็ความสามารถก็เป็นไฟเช่นเคยครับ ก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอวาง วาง วางแป๊บ ฮูฮูฮู โอเคครับ มา ก็จะมาทดสอบความสามารถนี้กันเป็นไง มาลองดูครับ กดนี้ไป พุ่งเปล่า นี่ครับ แบบนี้ พุ่งจ้า ไม่ตายเว้ย ตกใจ เอาใหม่จ้า ดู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  ตาย นิ่งครับ เนี่ย แบบนี้ครับ ความสามารถมันมา เดี๋ยวเราจะจุดพลุกันครับ โอเคครับ ป่ะ จุดพลุ ฟู ฉลองครับ เนี่ยครับ ก็แบบนี้แหละ เนี่ย มันก็ตกลงมาก็ตาย โอเคครับ ดาบนี้วิธีการคราฟก็คือ เอาดาบนี้แล้วก็เอา ลาวา bucket ก็คือถังลาวาครับ มา ถังลาวาแปดอันนะครับ มา craft ใส่โต๊ะ craft อ่ะเดี๋ยวก็มันขึ้นเองแหละ อ่า โอเค ต่อไปดาบ Air Sword นะครับ ก็ความสามารถมันก็ยังไงล่ะ จะบอกว่าไงดี เนี่ยครับ สมมติมีนี้ก็สามารถจับได้ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ สามารถจับได้ โอเค แล้วก็จับวงจับวิ่งไปเลยครับ จะย้ายธงย้ายที่อะไรก็ได้ครับ ความสามารถมันเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าจะปล่อยทิ้งเลยครับ แบบนี้ เนี่ยครับ แบบเนี้ย ง่ายๆครับ อ้าว ตาย โอเค ต่อไปก็เป็น เอ้ย ลืมไปวิธีการคราฟครับ ก็คือเอากระจกแบบเป็นบล็อกนะนะ สองอัน แล้วก็ stick หนึ่งอันก็จะได้นี้ครับ ต่อไปก็เป็น Storm Sword นะครับ ก็เราจะลองมาดูกันหน้าตาเป็นไง โอ้ มีงี้ด้วยเว้ย <laughs> โอเคครับ อ่ะ ความสามารถมันมันก็จะคล้ายๆดาบนี้ครับ ก็แต่เป็นลมเนาะ นี่ครับ อย่างจะพิฆาตหมูตัวนี้ ก็กดไปจ้า กดค้างแบบนี้ครับ นี่ พุ่งสูงกว่านั้นครับ ตายทั้งคู่จ้ะ แบบนี้ครับ โอเค วิธีการคราฟก็คือ เอาดาบอันแรกครับ นี่ ดาบนี้มารวมกับแท่งเหล็ก อ่า แท่งเหล็กเนาะ โอเค ต่อไปก็เป็นดาบดิน ไม่เห็นจะมีอะไรเลยวะ ก็ว่าอยู่เดินช้าๆ อาหารจะหมด แป๊บหนึ่ง หิว มันต้องกดตรงไหนวะ ไม่ใช่ดิ เฮ้ย hunger ความหิว อ๋อ นี่ครับ อ่า ก็เป็นต่อไปเป็นดาบอะครับ อ่า ก็มันเหมือนไม่มีอะไรฮะ ดาบดิน ดาบดิน มันใช้ทำอะไรวะ อ๋อ จ้า เฮ้ย ตอนแรกตีเหมือนมันตีไกล เฮ้ย มันเด้งไกลหรือเปล่า ไม่ไกลเอา โอเคครับ วิธีการคราฟก็คือ เอา stick หนึ่งอัน แล้วก็ก้อนอะไรวะ ไม่แน่ใจฮะ ดาบเนี้ย ไม่รู้เป็นก้อนหินแบบเป็นมอมีมอสติดป่ะไม่รู้นะ แบบมีอะไรเขียวๆติดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค ไปดาบต่อไปเลยแล้วกัน นี่ก็เป็น Jungle Sword นะครับ โอเค ก็เป็นดาบต้นไม้ <laughs> ไม่รู้ครับ ก็ความสามารถก็น่าจะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวลองดูครับ นี่ มาใกล้ๆ ปิวครับ อ๋อ มีแค่นี้เอง อัดโด นี่ครับ ก็ประมาณแค่นี้แหละพอ ค่าทิ้ง ส่วนดาบนี้ผมไม่รู้นะครับว่าคราฟไง ผมลืม โอเค เดี๋ยวจะไปดาบต่อไปเลยแล้วกัน ปรับเวลาแป๊บ โอเคครับ อ่ะ ดาบต่อไปก็เป็นดาบน้ำนะครับ นั่น นั่น อากาศแปรปรวนบ่อย ต้องกินทิฟฟี่ ถุย เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ก็ปิดฝนแป๊บ เดี๋ยวแหลกเนาะ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นดาบน้ำครับ ก็มันจะ อันนี้จะยิงน้ำได้ แบบเนี้ย อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แป๊บนึง ก็ปกติอะ โอเค ไม่รู้ครับ ก็ขออาสาสมัคร อ่า ทดสอบครับ ดาบนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรเอาไว้ตีเฉยๆละมั้ง น่าจะครับ มา เดี๋ยวเราจะทดสอบดาบนี้กันก็คือเอา blast blast หรือ blast ไม่รู้ครับ โอเค เอามาวาง แล้วก็ปล่อยครับ แล้วเราจะยิง แบบนี้ครับ แบบเนี้ย นี่ แบบนี้ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ โอ้ย ชิบหายแล้ว ยิง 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 แบบนี้ครับ เนี่ย แบบเนี้ย มันก็จะไม่บิน ไม่บิน อย่าบิน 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 นี่ครับ ยิงไกลครับ ไม่ต้องเข้าใกล้ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ เราก็จะฆ่ามันได้ครับ โดยง่ายๆครับ โดนแค่ครั้งเดียว <laughs> ใครชำนาญแล้วก็ไม่โดนสักครั้งอะครับ โอเคครับ อ่า ก็เป็นดาบหลากสีมากเลย อ่ะ ดูดูดูเอฟเฟกต์มัน อ๋อ เอาลองอีก โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ฟู ตาย โอเค ก็มาถึงขั้นตอนการลงนะครับ ก็ลงแบบปกติเลยครับ แบบใส่ mod ใส่ texture pack อะไรแบบเนี้ย แต่บางคนอาจจะลงไม่เป็นเนาะ เออ ในผมก็มาสอนลงครับ โอเค ก่อนอื่นก็กดไปที่ไฟล์ครับ ให้มีเครื่องหมายถูก อ่า แล้วกดตรงนี้สามเหลี่ยม ไอ้สามปุ่มตรงเนี้ย เห็นยัง อ่า แล้วก็กดไปที่ กดแตกไฟล์ไปที่ครับ โอเค แล้วก็กดตกลงครับ แบบนี้ นี่ครับ ก็ในนี้ก็จะมีไฟล์ mod กับไฟล์ texture pack นะครับ ก็คือ tag to texture texture อะไรเนี่ยแหละ โอเคครับ อ่ะ ก็ออกไปเข้า blocklauncher ครับ ต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เออ ตอนแรกๆผมก็งง เอ๊ะ ทำไมมันติดตั้ง mod แล้วมัน error error อะไรวะ เลยก็งมอยู่นานครับ ตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย โอเค เลยผมก็มาเอะใจ เอ๊ะ blocklauncher หรือเปล่าวะ เลยก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเค เลยก็ใช้ได้ละ <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็กดไขควงนะครับ นี่กด Launcher Option โอเค แล้วก็กดเปิด Texture Pack กับนี่ครับ Enable Mod พี อี Script นะครับ โอเค เราไปติดตั้ง Texture Pack ก่อนเลยครับ กดไป กด Select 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 หรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเค แล้วก็กดไปที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้เราไปแตกไว้ที่ไหนอะโอเค อ่า กดดาวน์โหลดครับ Enter อะไรไม่รู้ครับ โอเค แล้วก็กด texture dot zip นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ โอเค ไปต่อครับ ต่อไปก็เป็น enable Enable mod P E script support นะครับ ก็กดไปครับ นี่ตรงนี้ กด import กด local storage กด download นะครับ แล้วกด elemental อะไรเนี่ย คือแฟ้มที่เราแตกไฟล์ไว้อะเออ อ่า แล้วก็กดไปที่ .js เลยนะครับ elemental elemental sword v สาม by wartape js นะครับ โอเค กด back ครับ อ่า เพียงเท่านี้ก็ลง mod เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอแป๊บ อาจจะช้าหน่อย โอเค นะครับ ลง mod เสร็จแล้ว เข้าเล่นได้ตามปกติเลยครับ นี่ เข้าเล่น เข้าเล่น โอเคครับ นี่ก็ยังอยู่ อ่า ผมก็ต้องกลับ เอาใหม่ใหม่ใหม่อ่า ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย